สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ มาติดตั้งนะครับ นิสสัน เอ็น พี สามร้อย นะครับ ป้ายแดง Black Edition นะครับ รุ่นนี้นะครับ เอ็น พี สามร้อย ทุกตัวนะครับต้องยกแม็กไลเนอร์นะครับพอดีหาโอกาสยกแม็กไลเนอร์ ไว้ให้ เพื่อนๆได้ชมกันก็ยังไม่มีโอกาสสักทีนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับเนื่องจากว่าตัวนิสสัน เอ็น พี สามร้อย นะครับตัวหัวเก๋งตัวนี้นะครับมันจะมีลูกยางรองอยู่เห็นไหมครับ อ่ามีลูกยางรองอยู่ทำให้เราไม่สามารถที่จะเกาะแม็กอ่าตัวฮุกลงไปได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสาธิตให้ดูนะครับวันนี้มาไกลหน่อยลูกค้านัดหมายพอดีมาบ้านที่อยุธยานะครับก็เลยแวะมานะครับ ส่วนอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยครับมี ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ชุดเดียวก็ทำงานได้แล้วนะครับอ่าตรงรุ่นนะครับ เอ็น พี สามร้อย นะครับ เพราะรถแต่ละรุ่นใส่กันไม่ได้นะครับต้องต้องรู้ปีรู้รุ่นรถนะครับผม อ่าขั้นตอนแรกของการยก liner นะครับก็ เราจะเห็นหูผูกของใช่ไหมครับมีฝั่งละสองตัว นะครับซ้ายกับขวานะครับ เราก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมถอดออกเดี๋ยวตัวนี้จะ อ่าถอดให้ดูเลยนะครับลูกค้าจะได้เห็น เผื่อเป็นแนวทางบางท่านอยู่ไกลไม่ได้ไปติดนี่ครับซื้อไปติดเอง เดี๋ยวเวลาพ่อไข่ก็ถ่ายตรงนี้นะครับตอนนี้มีผู้ช่วยมาช่วยถ่ายนะครับ นี่นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับประแจหกเหลี่ยมนะครับไขแม็กไลเนอร์ออกนะครับ ซึ่งอาจจะติดตั้งอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะอธิบายไปด้วย ไขไม่แน่นนะพี่ ศูนย์ไขมาไม่แน่นเลยพี่ เบาๆไม่ได้ออกแรงเลยครับ ครับสำหรับรถสี่ประตูจะมีแค่สองตัวนะครับซ้ายสองขวาสอง ส่วนตัวแคปซึ่งจะมีสามตัวนะครับ เอ็น พี สามร้อย จะพิเศษกับเขาหน่อยนะครับจะมีตัวนี้ด้วยนะครับเกาะอยู่แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นไม่มีนะครับเราก็ถอด วางไว้นะครับ ไม่ออก ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนะครับเวลาผมมาติดผมจะติดคนเดียวนะครับก็กด ขอออกนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ ลักษณะนะครับ วางผ้าใบเสร็จนะครับ เราถอด หูล็อกออกหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ คือตัวหูยึดนี้ก็คือทำหน้าที่ยึดแม็กไลเนอร์ไว้ไม่ให้หลุดแค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้วไม่มีอะไรนะครับ จับยกได้เลยนะครับ เป็นผมผมจะจับที่ท้ายด้านท้ายก่อนนะเห็นนะครับ ขึ้นแล้วครับ ปึ๊บ ลักษณะการยกก็คือยกขึ้นนะครับ เพราะผมมาคนเดียว ผมจะไม่ยกลงนะครับ ถ้า เพื่อนมีใครช่วยยกก็ยกลงไปเกาะฮุกครับฮุกที่เกาะไม่ได้คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตะขอนะครับ เราก็เกาะเข้าไปในนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม คนเดียวก็ติดตั้งได้ครับ จริงๆส่วนใหญ่ผมไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับ ก็เนี่ยครับ แขนยาวหน่อยนะครับ เกาะฮุกเข้าไปนะครับ ปึ๊บ ฝั่งนี้ได้สามชิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวขอวางนิดนึงนะครับ ขอไปยกฝั่งนู้นหน่อย ถ้ามีสองคนก็ยกลงไปข้างล่างก็จะสะดวกลูกค้าหน่อยนะครับ ฝั่งนู้นหลุดนะครับ ตัวนี้ก็เกาะเสร็จแล้วนะครับ ดูฝั่งโน้นอีกทีนะครับยกคนเดียว ต้องสองคนเลยนะครับ ให้ลูกค้าช่วยนิดนึงนะครับพอดี มันต้องยกสองฝั่งพร้อมกันครับไม่งั้นมันจะดีด จับไม่สุด ช่วยยกนิด เรียบร้อยครับเข้าที่แล้วครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้านะครับ ก็ไม่มีอะไร เสร็จแล้วก็ใส่ตัวล็อกกลับไปที่เดิมนะแต่ผมจะใส่ ไหนๆถอดไปแล้วก็ใส่รางด้านข้างไปก่อนเลยนะครับ จุดเด่นรุ่นใหม่นี้นะครับดูรางนะครับ รางรุ่นใหม่นะครับเป็นซิลิโคนนะครับ ที่อัดเคลือบมากับเนื้อตัว พลาสติกนะครับตัวนี้ ใช้เทคโนโลยีการยิงอัดเป็นตัวเดียวกันนะครับไม่ได้ทากาวนะครับเดี๋ยวให้พี่ลองลูบดู ไม่ไม่หลุดง่ายครับมันจะเป็นซิลิโคนนิ่มนะครับป้องกัน การทำร้ายสีรถนะครับระหว่างแม็กไลเนอร์กับของกระบะเรานะครับ นี่ครับเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับทางด้าน ล็อกไปก่อนก็เป็นใส่ตัว เรียบร้อยแล้วนะครับ สองข้างนี้ผมก็จะใส่ ตัวแม็กไลเนอร์กลับที่เดิมนะครับ เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ ถ้าลูกค้าติดไม่ได้เอาตัวฮุกด้านหน้านะครับ มือชิดหัวเก๋งอย่างเงี้ยครับ มือเราลงช่องนี้ไม่ได้นะครับ วิธีการยกแม็กไลเนอร์ของทุกคันจะคล้ายๆกันครับ แต่ตัวล็อก แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ ใส่แม็กเข้าที่สี่ตัวนะครับ ก็จบแล้วครับ เรียบร้อยนะครับส่วนตัวท้ายนะครับของ Np สามร้อย กับไททันปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ จะพิเศษกับเขานึงนะครับ จะพิเศษกับเขานิดนึงนะครับซึ่ง ตัวด้านท้ายตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์นะครับ เราก็มีวิธีการติดตั้งนะครับ อุปกรณ์ของตัว นิสสัน Np สามร้อย นะครับกับตัวไททันสองพันสิบเก้า รางชิ้นท้ายนะครับยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับขอใช้รุ่นเดิมอยู่เพราะเนื่องจากว่าสปอยเลอร์ตัวนี้มันจะบางมากเราไม่สามารถที่จะใส่ซิลิโคนเข้าไปได้ ครับผม วิธีติดก็ไม่ยากครับเราค่อยๆแงะตัวนี้ขึ้นมานิดนึงเห็นไหมครับอ่าสปอยเลอร์จะเพเยอนิดนึงนะครับ เราค่อยๆถ้ามันใส่ยากเราง้างรางตัวนี้ออกมานิดนึง ครับผมจะใส่ชิ้นนี้ก่อนเพราะชิ้นนี้มันจะอ้ามานิดนึงนะครับ มันจะใส่ง่าย ครับลักษณะการใส่ก็ไม่มีอะไรนะครับค่อยๆสอดเข้าไป ครับแล้วเราค่อยๆดันทีละนิดนะครับ นะฮะเข้าไปแล้วครับ ค่อยๆไล่ไปทีละนิดนะครับอย่าอย่าไปดันกว้างๆนะครับเพราะว่าถ้าพลาสติกข้างในมันคดเนี่ยจะทำให้เราใส่ยากนะครับค่อยๆไล่ไปทีนิดใจเย็นๆครับมันจะเข้า เข้าไปตามลูกเขาเองนะครับ ใช้มือนะครับไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไร มางัดนะครับเดี๋ยวสีรถเป็นรอยนะครับมือเราก็งัดขึ้นแล้วครับ ครับการคีมเก็บมุมนะครับ ขนาดตับขวา ถ้าจะให้ง่ายอีกวิธีนึงนะครับก็คือใช้ลูดครับ ปกติเวลาติดผมก็จะใช้วิธีลูด ครับใช้ลูดแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้เลื่อนเอาก็ได้นะครับ ต้องออกแรงนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับเฉพาะชิ้นฝาท้ายนะครับทีนี้ลูกค้าถามวนว่าหลุดไหมโอกาสวิ่งไปสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับค่อนข้างแน่น ครับผมดึงให้ดู นะครับแต่ถามว่าอ้าไหมนะครับตัวพลาสติกเราสอดรางซิลิโคนเข้าไปตรงนี้จะอ้าขึ้นมานิดนึงตามตามสภาพนะครับแต่ถามว่าหลุดไหมไม่หลุดนะครับ ก็เรียบร้อยครับผมทีนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็กางผ้าใบ ขอเก็บของออกนิดนึง ปกติอ่าเวลาติดผ้าใบนะครับผมจะดัดคานให้ลูกค้าไว้นิดนึงนะครับ คือจับผ้าใบหงายขึ้นนะครับก็ดัดลง ดัดเพื่ออะไรครับดัดเพื่อให้เวลาอ่า จอดตากฝนนะครับน้ำจะไหลได้ดีกว่า นะครับของเราเป็นคานอลูมิเนียมดัดได้นะครับค่อยๆดัดทีละนิด ดัดขึ้นมันก็จะโค้งนะครับสมมติว่าถ้าเราไม่ดัดเกินเราก็ค่อยๆกดลงครับ ประมาณนี้ ผมจะขึงนะครับก่อนขึงเดี๋ยวผมจะ อธิบายว่าคานตัวนี้นะครับเราบรรทุกของสูงเกินกระบะนะครับคานตัวนี้มันสามารถถอดได้นะครับ นะเราจับหงายขึ้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับดันดึง นะครับ มันก็จะได้ระยะหย่อนของผ้าใบเพิ่มขึ้นนะครับ ใส่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เสียบ ดันดึงนะครับ อันนี้แดดเริ่มร้อนแล้วครับเดี๋ยวผมขึงให้ครับ ลักษณะการขึงนะครับ อ่าด้านข้างซ้ายขวาให้ปลดผ้าใบออก จากตีนตุ๊กแกให้หมดเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วดึงท้ายไว้ก่อนหนึ่งทีครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็เฉลี่ย เฉลี่ยให้ด้านซ้ายนะครับให้เท่ากับด้านขวานะครับอย่าเพิ่งไปดึง อ่าเวลาลูกค้าซื้อไปติดเองอย่าเพิ่งไปดึงติดสนิทอย่างนี้ข้างเดียวนะครับเพราะอีกข้างหนึ่งดึงไม่ถึงนะครับ ให้เฉลี่ยก่อนนะครับผม นะครับสมมติว่าตรงนี้ขาดสองเส้นเส้นครึ่งฝั่งนู้นให้ขาดเท่ากันก่อน นี่นะครับลักษณะของผ้าใบมันจะขาดอยู่ประมาณนี้นะครับเฉลี่ยก่อน เรียกว่าเฉลี่ยนะครับ อันนี้ขาดอยู่ นะครับ ฝั่งนี้ก็ขาดอยู่นะครับ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเราค่อยๆดึงมันจะดึงง่ายครับถ้าลูกค้าไปติดฝั่งเดียวก่อนเนี้ยอีกฝั่งนี้จะขาดทำให้ดึงยากนะครับ เดี๋ยวสาธิตวิธีการดึงให้ดูนะครับ ลักษณะการดึงให้เอามือจับบนผ้าใบลักษณะนี้นะครับมันจะดึงง่าย ลักษณะนี้นะครับ เรียกหยิบแล้วกันครับแล้วก็ดึงลงมาครับ ครับ ค่อยๆถ้าลูกค้าบอกว่าแรงน้อยค่อยๆดึงทีละนิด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 แล้วก็ติดลง นะครับมันจะเป็นการติดตั้งครั้งแรกครั้งเดียวครับผมพอเราลอกใช้งานปุ๊บ มันก็จะง่ายแล้วเนี่ยครับ ค่อยๆหยิบ การติดที่สวยนะครับผ้าใบต้องเสมอตีนตุ๊กแกพอดีนะครับมันจะตึงเปี้ยพอดีครับ ไล่ให้อีกรอบหนึ่งขอติดฝั่งนู้นก่อน เนี่ยครับลักษณะมันขาด คือผ้าใบเนี่ยเราจะทำไว้เผื่อดึงนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันตึงเห็นไหมครับพอมันขาดปุ๊บเราค่อยๆหยิบทีละนิดนะครับ ที่ให้จับอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาดึงครับ มันจะมีเนี่ยครับ ดึงง่ายกว่า ถ้าเราไปหงายมือลักษณะนี้นะครับ มือเราจะไปขูดกับตีนตุ๊กแกหนามเตยตัวผู้ครับ เดี๋ยวเป็นรอยหมดนะครับ ให้หยิบลักษณะนี้ นะครับ ค่อยๆดึงทีละนิด เรียบร้อยครับผมแล้วเสร็จแล้วเราก็มาเก็บงานด้านด้านท้ายนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้จะบอกจุดหนึ่งที่น้ำมันมีโอกาสซึมเข้านะครับ อันนี้คันนี้พอดีแดดออกพอดี อ่า ลักษณะที่จะเข้าก็คือตามแนวคาน สามคานนะครับ จุดหนึ่งที่จะเข้า อันนี้บอกกันตรงๆเลย แต่เราโปรเทคมาให้แล้วนะครับ ก็คือ บริษัทจะเคลือบเทียนมาให้นะครับ ออกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมถูมันจะมันๆนิดๆนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มละลายแล้วครับผม ตัวนี้เคลือบมาจากบริษัทแล้วนะครับ เห็นไหมครับเวลาผมถูเห็นไหมครับ มันจะมันแล้ว อ่า บางคันอาจจะมีเคลือบเยอะเคลือบน้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูชัดๆเลยนะครับ มือผมไม่มีอะไรนะครับ เห็นไหมครับ อ่า โดยปกติถ้าผมมาติดตั้งเองนะครับ ผมจะเคลือบให้ลูกค้าเพิ่มเข้าไปนะครับ โดยผมซื้อเทียนดำไว้ ตัวนี้ถ้าลูกค้าสั่งไปติดเองก็หาซื้อเทียนดำนะครับ เนี่ยนะครับ ทาได้ เพราะว่าพอเทียนเนี่ยครับ อย่างคันนี้ติดแดดร้อนนะครับ ถ้าโดนน้ำปุ๊บ อ่า ความมันของเทียนมันจะเข้าไปเคลือบเส้นด้ายนะครับ ทำให้น้ำกิ้งเหมือนกิ้งบนใบบอนนะครับ เดี๋ยวผมตัวนี้ผมเคลือบเพิ่มให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมลองน้ำให้ดู ขออนุญาตเอาเทียนก่อนนะครับ แต่เทียนดำมันจะขายยกมัดนะครับ มัดเล็กก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ บาท ได้หลายเล่มหน่อย ลูกค้าไม่มีก็เป็นสีเทียนก็ได้ครับผม หรือ ถ้าบางท่านบอกไม่ซีเรียสเทียนเหลืองก็ได้นี่ครับ ลักษณะของเทียนนะครับ นะครับ ถูเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ ความมันของเทียนจะพอโดนแดดปุ๊บเริ่มละลายแล้วครับ เดี๋ยวผมทดสอบน้ำให้ดู นะครับ เราต้องการให้เทียนตัวนี้ครับ เข้าไปซึมในตัวเนื้อด้าย ที่เย็บหูคานไว้แค่นั้นเองนะครับ จริงๆถามว่าคันนี้เคลือบมาค่อนข้างเยอะ แต่ผมก็จะโปรเทคเพิ่มให้ไปเลยครับ ถูทีนึงก็อยู่ได้หกเจ็ดเดือนแล้วครับผม ครับโดยประมาณนะครับเดี๋ยวผมแต่งให้อีกรอบนึงครับ ก็ละเอียดละเอียดกันไปเลยนะครับวันนี้ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่บอกว่าเอ๊ะน้ำซึมตะเข็บตรงนี้ก็ ใช้เทียนเราถูได้เลยนะครับที่เลือกใช้เทียนดำเพราะว่า ผ้าใบมันสีดำนะครับมันจะได้กลืนนิดนึงครับแต่ถ้าไม่มี บอกว่าไม่ซีเรียสอ่าเทียนเหลืองก็ได้ครับ นะครับลักษณะการถูนะครับ อันนี้คือวิธีที่สองนะครับส่วนใหญ่เวลาผมขายออนไลน์ส่งให้ลูกค้าติดผมก็จะส่ง วิธีการติดตั้งแบบนี้เข้าไปด้วยอ่าลักษณะของหูตัวนี้นะครับ หูดำพลาสติกตัวนี้นะครับมันจะตีกับกระจกนะครับอ่า ผมจะติด สาม เอ็ม ให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บหนึ่งอันนี้ผมเคลือบเทียนให้เสร็จละเดี๋ยวผมติด สาม เอ็ม ให้แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองน้ำฝากลูกชายดูก่อนนะครับ เป็นแผนดูรอบรถ นะครับผมก็จะตัด สาม เอ็ม นะครับตัวนี้นะครับปิดไว้ให้ครับ ครับเวลาติดเราจับหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ติดรองไว้เฉยๆนะครับเผื่อเวลารถวิ่งเคาะนะครับมันจะซอฟเสียงนะครับ อ่าด้านเดียวพอแล้วไม่ต้องลอกออกนะครับอันนี้เราติดไว้เพื่อกันเสียงเฉยๆเสียงเคาะกระจก ส่วนใหญ่ถ้าผมไปติดตั้งเองนะครับก็จะมีอย่างเงี้ยให้ลูกค้าครับเนี่ยครับลักษณะนี้ อ่าทีนี้มาแนะนำวิธีการเปิดนิดนึงครับอ่า การเปิดนะครับบางทีลูกค้าหาที่เปิดไม่เจอนะครับอ่าชอบดึงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ อันนี้หลีกเลี่ยงให้ผมนิดนึงนะครับเนี่ยครับ พอเปิดตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เป็นรอยด้าย เห็นไหมครับเป็นรอยด้ายเย็บถ้าเรากระชากเนี่ยครับ ถ้าเรากระชากบ่อยๆตรงนี้จะขาดก่อนครับผมซึ่งหูหลุด นะครับให้เปิดยังไงก็ต้องเปิดท้ายออกให้หมดก่อนครับ แล้วลูกค้ายกเลยครับผม เปิดยังไงก็ได้แล้วครับตรงนี้ปุ๊บ ครับ ก็จะใช้งานทนแล้วเสร็จไม่ได้ใช้งานก็ม้วนกลมๆ เนี่ยครับก็จะม้วนกลมๆไปเสร็จแล้วก็มันจะมีหูล็อกอยู่ด้านในที่ที่ก็ปรับคล้องไว้ให้ผมนิดนึงครับแล้วตัวนี้เวลาพี่ม้วนเสร็จก็ จับเหลือไว้หนึ่งฝ่ามือเดี๋ยวผมม้วนให้ดูเลยดีกว่าครับ ยกเลย ท้ายรถครับเวลาเราขึ้นเวลาจะม้วนเก็บนะครับผมก็ขึ้นท้ายรถยกเลยครับ ซ้ายขวา ครับม้วนให้ตึงๆแน่นๆ ตรงนี้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้ อ่าเหลือไว้หนึ่งฝ่ามือนะครับ ลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วปุ๊บปรับ สายรัด อ่า ล็อกไว้ครับ นะครับที่ให้เหลือไว้หนึ่งฝ่ามือเพราะหนึ่งเวลาตีนตุ๊กแกตรงนี้ร่วงนะครับมันก็ยังติดอยู่กับ ตัวรถมันไม่หลุดหายสองถ้าลูกค้าลอกออกหมดเดี๋ยวผมจะลอกให้ดู นิดนึง ถ้าลูกค้าลอกตีนตุ๊กแกออกหมดเลย ครับ แล้วปรากฏว่าผ้าใบมันไปแพะอยู่กับหัวเก๋งอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนี้เวลารถวิ่งนะครับมีฝุ่นนะครับผ้าใบมันก็จะตี ปุ๊บมันจะทำให้ตัวตัวนี้เป็นรอยได้ก็เลยต้องย้ำให้ลูกค้าว่าให้เหลือหนึ่งฝ่ามือไว้มันก็ห่างโดยอัตโนมัติครับ อ่าเสร็จแล้วคลี่ ไม่มีอะไรครับก็ขั้นตอนเดิมครับแต่ตรงนี้นะครับต้องบอกลูกค้านิดนึง หูนี้มีรอยด้ายเย็บตรงนี้เวลาจอดตากฝนอาจจะมีน้ำซึมลงมาบ้าง นะครับก็กันได้สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ครับผม แล้วก็คลี่ออกครับทีนี้มันจะดึงง่ายนะครับครั้งที่สองมันจะไม่เหมือนการติดตั้งครั้งแรก เดิมครับไม่มีอะไรดึงท้ายหนึ่งที ล็อกไว้ครับแล้วก็ไล่ตามข้างได้เลยครับ ครับ อะไรเก็บ ติดเสร็จก็เอามือรีดด้วยนะครับเพราะว่า ตีนตุ๊กแกจะได้สัมผัสเต็ม วันนี้หยุดงานแล้วก็วิ่งจากบ้านนะครับที่ภาชีนะครับมาที่บ้านนานะครับมีลูกค้านัดไว้อาทิตย์กว่าแล้ว ครับผมก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับกับ เอ็น พี สามร้อย สี่ประตู Black Edition นะครับงั้นวันนี้เดี๋ยวแดดร้อนแล้วขออนุญาตคุยกับลูกค้าก่อนแป๊บนึงนะครับ